เดี๋ยวสามสีจะพาทุกท่าน ไปรวยทรัพย์นะคะวันนี้ สามสีวันนี้แจกทรัพย์ไหมลูก แจกทรัพย์ไหมคะ สามสีจะแจกทรัพย์ค่ะแจกทรัพย์ยิ้มสิคะ หันหันมาดูสิลูก แจกทรัพย์ลูกมาแจกทรัพย์แจกทรัพย์วันนี้สามสีแจกทรัพย์จ้าแจกทรัพย์ทำไงคะแจกทรัพย์ทำไง แจกทรัพย์ทำไง ฮะ ทำไงคะสามสีอ้าวแจกทรัพย์นะคะ ค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะก่อนที่ว่า เราจะเข้าไปดูตัวเลขกัน เราจะไปเที่ยว ฮานอยกันนะคะเราจะไปเวียดนามนักกรุงฮานอยกันนะคะ แต่ก่อนเราจะไปนะคะไอ เลขที่เอาไปเสี่ยงเมื่อคืนนี้ ฝันว่าได้ไป สอบแข่งขันนะคะเหมือนไปสอบแข่งขันอยู่สาม สามคน แต่สนามสอบนั้น เหมือนกับว่ามันยากมากนะคะไม่ไม่ไม่เคย ไม่เคยทำข้อสอบข้อนั้นแต่ว่า เหมือนกำลังจะเข้าไปสนามสอบ แต่ยังไม่ทันได้สอบนะคะแต่ก็จะเข้าไปแข่งขัน แต่ในในความฝันนั้นก็คือเหมือนกับ กรรมการสอบ ไม่ได้เล็งที่เรา เหมือนจะ มี ถ้าไปกันสามคนเหมือนกับว่าเขาจะเลือกไว้แล้วแต่เรานั้น จะต้องไปพยายามว่า กรรมการสอบนั้นจะเลือกเราหรือเปล่านะคะ แต่ว่ายังไม่ทันได้ เข้าสนามสอบนะคะเหมือนกับว่าไป ยืนยืนอยู่คุยกับกรรมการก่อนแล้วก็สะดุ้งตื่นก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวเลขกันนะคะพ่อแม่พี่น้องถ้าหากว่าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะ เพราะว่า เราก็ไม่การันตีว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่แนวทาง ถ้าชอบก็จัด นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ขอให้ผ่านนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพราะว่า เอาไปเสี่ยงแล้วก็ไปเข้าสนามสอบ แต่ยังไม่ทันได้สอบนะคะพ่อแม่พี่น้องมาเราเข้าไปดูตัวเลขกันเลยค่ะ เน้นว่าเราไปเที่ยว เวียดนามวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ ขอเปิดเนตรเปิดทรัพย์สามสีรวยทรัพย์ ขอเปิดเนตรเปิดทรัพย์ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดขอเปิดเนตรเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดทางทำหากิน ให้ แก่ช่องสามสีรวยทรัพย์และ เอฟ ซี ของช่องสามสีรวยทรัพย์ด้วยเถิดสาธุสาธุเงินไหลกองทองไหลมา สำเร็จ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 สาธุพ่อแม่พี่น้องคะเมื่อได้ตัวเลขแล้ว เขียนใส่กระดาษแล้วเอาไป สวด ที่ หิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพ่อแม่พี่น้อง สวดมนต์นั่นแหละค่ะ เพื่อให้ตัวเลขเราเข้านะคะเข้าภาวนาให้มารอบแรกเลยนะคะ สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า และ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นะคะเพราะทางช่องก็บนไว้ที่รอบนี้นะคะ แล้วก็ขอให้เลี่ยงรอบ สิบแปดจุดหนึ่งห้า นะคะ ถ้าใครจะไปต่อก็ไปต่อที่ สิบเก้าจุดหนึ่งห้า เลยนะคะ ค่ะ เรามาดูตัวเลขกันเลยนะคะ แนวทางสลากกินแบ่ง รัฐบาลเพื่อนบ้าน เต็ง ห้าศูนย์ ศูนย์แปด ห้าแปด ห้าเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเก้า นะคะ กัน ห้าหก นะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องสามสีรวยทรัพย์นะคะสำหรับท่านใดที่ได้กดและได้กดไลค์กดแชร์แล้ว กดติดตามแล้ว วันนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชค ขอให้ลาภขอให้รวย ขอให้มีโชคจากทางช่องสามสีรวยทรัพย์นะคะ เมื่อได้โชคลาภจากทางทางช่องสามสีรวยทรัพย์แล้วอย่าลืมไปทำบุญนะคะ มีน้อยทำน้อยมีมากทำพอสมควร เพื่อต่อยอดชีวิต เพื่อต่อยอดโชค เพื่อต่อยอดลาภนะคะ เพื่อต่อยอดบุญนะคะ เพื่อต่อยอดสุขภาพ ต่อยอดทางทำมาหาหากินต่อยอดการค้าการขายของแต่ละท่านเองนะคะ สำหรับวันนี้ช่องสามสีรวยทรัพย์ขอให้ทุกท่านโชคดียิ้มได้มีความสุขในชีวิตนะคะ วันนี้ ขอให้เฮงๆปังๆโชคโชคลาภลาภด้วยกันทุกคนนะคะ สาธุสาธุสาธุขอให้มารอบแรกนะคะ สาธุสาธุ ปังปังเฮงๆนะคะ ขอให้ปังปังปังนะคะ สำหรับวันนี้ช่องสามสีรวยทรัพย์ สามสี สามสีรวยทรัพย์ให้ลูกวันนี้แจกทรัพย์ให้ลูก สามสีจ๋ามาสามสีรวยทรัพย์สวัสดีค่ะ